วันนี้นะคะจะพาไปดูความคืบหน้าของยานอวกาศของอินเดียค่ะที่เตรียมจะลงจอดบนพื้นผิวของดวงจันทร์ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะโดยองค์การวิจัยอวกาศอินเดียได้เผยรูปถ่ายพื้นผิวของดวงจันทร์ที่ถ่ายโดยยานอวกาศที่ชื่อว่าจันทรายานสามเป็นครั้งแรกนะคะขณะที่ยานนี้เข้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยภาพถ่ายชุดแรกจากจันทรายานสามแสดงให้เห็นหลุมบนพื้นผิวดวงจันทร์จำนวนมากแล้วก็มีหลุมขนาดใหญ่ขึ้นขณะที่ยานอวกาศเข้าใกล้ดวงจันทร์มากขึ้นค่ะ โดยจากการเปิดเผยล่าสุดนะคะตอนนี้ยานลงจอดบนดวงจันทร์ได้บินได้ด้วยตัวเองตามแผนหลังจากแยกตัวออกจากโมดูลขับเคลื่อนอย่างราบรื่นแล้วก็แยกกันเดินทางต่อแล้วค่ะหลังจากเข้าสู่วงโคจรดวงจันทร์ในวันที่ ห้า สิงหาคมเพื่อเดินทางต่อไปลงจอดบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ จันทรายานสามบรรทุกตัวยานลงจอดที่ชื่อว่าวิกรมและยานสำรวจโรเวอร์ใต้ท้องยานมีชื่อว่าปรัชญานค่ะหลังจากนี้นักวิทยาศาสตร์จะเริ่มลดความเร็วของจรวดลงทีละน้อยเพื่อนำยานไปยังจุดที่จะทำให้ยานวิกรมลงจอดได้อย่างนุ่มนวลแล้วหลังจากนั้นรถแลนด์โรเวอร์หกล้อจะดีดตัวออกแล้วก็เคลื่อนที่ไปรอบๆหินและหลุมอุกาบาตบนพื้นผิวดวงจันทร์เก็บรวบรวมข้อมูลและภาพที่สำคัญเพื่อส่งกลับมายังโลกเพื่อวิเคราะห์ภาพเหล่านี้ต่อไปค่ะ